สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมานำเสนอ Deck Profile Dragon World สายมังกรสุริยันบัลโซเลกันครับDragon World นะครับสายมังกรสุริยันบัลโซเลที่ผมจะจัดก็คือจะเอาพระเอกเป็นบัลโซเลเลยจะไม่ใช้บัลดากอนเป็นพระเอกนะครับบัลดากอนจะเป็นตัวเสริมทำให้เล่นบัลโซเลได้ง่ายขึ้นอ่ะไปดูรายละเอียดของ deck กันนะครับเริ่มจากตัวที่เราอยากจะเล่นนะครับผมวิธีการใส่นะครับเริ่มจาก key หลักของ deck ก่อนเราจะเริ่มจากบัลโซเลดีออสเลยเพราะเราอยากเล่นมากเพราะมันเก่งมากนะครับผมค่า call ของเขาคือการนำ monster 1ใบในสนามหรือมากกว่าเข้า soul ของการ์ดนี้แล้วก็จ่าย3 gauge กิน gauge เยอะมากแล้วก็เราสามารถเติม soul ได้ตามจำนวนที่เราอยากได้นะครับในสนามอย่างน้อย1ใบความสามารถของเขานะครับคือเมื่อเริ่มต้น Attack Phase ของผู้เล่นทุกคนนำ monster ทุกใบบนช่องกลางของคู่แข่งกลับขึ้นมือหรือทำลายการ์ดเหล่านั้นเลือกได้นะครับว่าจะยกขึ้นมือหรือว่าจะทำลายโอ้โหอันนี้คือไม่ต้องจ่ายค่าคอร์สอะไรเลยแค่เริ่ม Attack Phase ของผู้เล่นฝ่ายเราก็ได้ยิง1หรือยก1นะครับพอเข้า turn เขาถ้าเขามีช่องกลางเราก็ได้เลือกยกหรือยิงก็ได้1ใบนะครับผมเก่งมากอีกหนึ่งความสามารถเลยที่ทำให้คู่แข่งเนี่ยต้องเลี้ยวมาตีมันจริงๆก็คือความสามารถล่างครับผมความเสียหายที่พลังชีวิตเราจะได้รับลดลง2หน่วยและความสามารถของการ์ดทุกใบบนสนามเราจะไม่สามารถถูกยกเลิกด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่งได้นะครับนี่คือความเสียหายเนี่ยพอลดลง2หน่วยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการโจมตีหรือการสร้างความเสียหายโดยตรงจะลดลง2หน่วยทำให้เวลาเขาตีมานะครับถ้าเกิดค่า critical น้อยกว่า2เนี่ยไม่เข้าเลยนะครับผมถ้าเกิดค่า cri 3ก็เข้าแค่1อย่างนี้เป็นต้นทำให้เวลาเขาจะมาตีนะครับเขาจะต้องฝ่าค่าพลังป้องกัน 8,000 ของบาโซเลดีออสมาให้ตัวเนี้ยมันตายออกจากสนามก่อนนั่นเองนะครับก็ต้องเลี้ยวมาตีก่อนซึ่งตูด 8,000 นี่ถือว่าเยอะมากแล้วก็ยังมี soul guard ด้วยนะครับตัวนี้อึดมากและเวลาโจมตีเนี่ยตัวเนี้ย3 cri double attack ถือว่าตีแรงมากอีกเช่นกันเราใส่4ใบนะครับดีออสเก่งมาก ตัวเก่าครับตัวเก่าใส่ไว้ติดไว้1ใบครับอันนี้เผื่อฉุกเฉินเผื่อว่าเราเจอกับ monster ที่มี soul เยอะมากๆในช่องกลางนะครับเยอะแบบว่าดีออสเนี่ยมันยิงได้แค่1ทีต่อการเริ่มต้น Attack Phase 1ครั้งนะครับแต่เจ้าจนเนี้ยมันจ่าย gauge 1 gauge เพื่อทำลาย monster ในช่องกลางของคู่แข่งนะครับ1ใบจ่ายกี่ครั้งก็ได้ตามเท่าที่เรามี gauge ในการจ่ายตัวนี้ก็ยังเก่งอยู่ใครเจอ monster ช่องกลาง soul หนาๆเนี่ยตัวนี้กำจัดได้ง่ายมากๆนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็จะมี double attack นะครับแล้วก็ค่า cri เนี่ย2แต่ว่ามันจะสามารถเพิ่มค่า cri ได้ถ้าเกิดเจ้าเนี้ยมันมี soul อยู่แล้วก็พลังชีวิตที่เราจะได้รับความเสียหายเนี่ยลดลง1ด้อยกว่า Dios นะครับผมแต่ก็เอาไว้สำหรับในการเคลียร์ช่องกลางนะครับตัวนี้ก็ใส่ไว้1ใบนะครับต่อมาเป็นร่าง ไม้ตายกันบ้างครับ ผมใช้ร่างนี้นะเบลโซเล The End of b a l Break ตัวนี้ค่า call จะเป็นการวางทับ monster ที่ติดชื่อเบลโซเลหรือเบลดากอนก็ได้ในชื่อการ์ดนะครับผมแล้วก็จ่าย 3 gauge การวางทับเนี่ยเราจะได้รับ soul ของการ์ดที่เราทับด้วยนะครับผมอย่างเบลโซเลดีออสถ้าเกิดมี 3 soul อย่างนี้ ถ้าเจ้านี่วางทับไปมันก็จะกลายเป็นเจ้าเนี่ยมี 4 soul เลยอ่ะความสามารถครับหากเราสวมใส่ item ที่มีเงื่อนไขการปลดปล่อย การโจมตีของการ์ดนี้จะไม่สามารถถูกยกเลิกได้ แล้วก็ link attack ก็ยกเลิกไม่ได้นะครับผม เพราะเป็นการโจมตีของการ์ดใบนี้นะครับ ต่อมาครับเมื่อการ์ดนี้ link attack กับ item ที่ติดคุณลักษณะของมังกรสุริยัน เราจะได้สร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่งอีก 5 หน่วย แล้วก็ความเสียหายนั้นจะไม่สามารถถูกลดลงได้ด้วยนี่ครับ link attack ทีเดียวได้ยิง 5 หน่วย โอ้โห แรงมาก แล้วก็ตัวเองมี3 cri link กับ item นี่น่าจะได้ 10 cri เลยนะครับผม อันนี้ใส่ 3 ใบนะครับไม้ตาย ต่อมาเราจะเริ่มโครง deck ที่ทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับผม นี่ ชิ้นส่วนของเทพสุริยันบาลดราก้อนการ์ดใบนี้ทำให้เราหา monster ที่ติดชื่อบัลโซเลจากกองการ์ดเราขึ้นมือได้เลยนะครับผมโดยการจ่ายพลังชีวิต 1 หน่วยอ่ะเมื่อตัวเนี้ยเข้ามาปุ๊บจ่าย 1 หน่วย search หาเลยครับ เราอยากได้บัลโซเลร่างไหนเรา search ขึ้นมือได้เลย นี่ง่ายมากๆ แล้วก็หากเจ้าเนี่ยอยู่ใน soul นะครับการ์ดมังกรสุริยันนะครับผมตัวที่มีความสามารถอย่างบัลโซเลเนี่ยมันมี double attack อยู่แล้วนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยบอสเลมี double attack นะครับ ถ้าเจ้านี้อยู่ใน soul ก็จะได้ penetrate เพิ่มขึ้นด้วยนะครับทำให้เราตี3 cri 2ที penetrate โอ้ อันนี้คือแรงมากๆ ชิ้นส่วนของเทพสุริยันบาลดากอนก็ใส่4ไปเลยครับ เรียกว่าเป็น key หลักในการเล่นเบลโซเลให้เล่นได้ง่ายขึ้น อ่ะ ต่อมา ร่างแห่งไม้ตายบาลดากอน ตัวนี้มี 2 ความสามารถให้เลือกนะครับผม ค่า call คือจ่าย 1 หน่วย ยังไงลงมาก็ต้องจ่ายนะครับผม เมื่อจ่าย 1 หน่วยแล้วเราเลือก 1 อย่างครับ อย่างแรกคือชาร์จ 3 gauge ครับเอาไปบนมาชาร์จ 3 gauge อย่างที่ 2 คือการหา item ติดคุณลักษณะของมังกรสุริยันไม่เกิน 1 ใบจากกองการ์ดขึ้นมือแล้วก็สับกองหากเรามี item อยู่แล้วชาร์จ gauge ได้เลยครับ เพราะว่า gauge เราใช้เยอะนะครับผมค่า call ของบาลโซเลเนี่ย3 gauge แล้วก็ไม้ตายอีก 3 gauge เป็น 6 gauge นะครับผม แต่หากเรายังไม่มี item ก็ search item มาได้เลยทำให้เราเล่นตัวเบลโซเลเนี่ยได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเพราะ item ที่เราจะนำเสนอมันเก่งมากจริงๆ อ่ะไปดู item กัน ข้ามไปดู item ก่อนนะครับผม item เราใช้ใบนี้ครับ 4 ใบนะครับผม Dragon Force ร่างแห่งสุดยอดสุริยันใบนี้เรียกว่ามีเงื่อนไขการปลดปล่อยที่ง่ายมากๆนะครับผม อันนี้มาจากชุด X2 SS01 นะครับ เงื่อนไขการปลดปล่อยเราคือมี monster size 3ที่ติดชื่อเบลโซเลในชื่อการ์ดบนสนามแค่นั้นเองนะครับผม ถ้าเราลงตัวเบลโซเลได้ตัวเนี้ยสวมใส่ฟรีได้เลย พอสวมใส่แล้วเนี่ยความสามารถตัวนี้นะครับมาดูกันการ์ดบนสนามไม่สามารถถูกทำลายและไม่สามารถถูกนำกลับขึ้นมือได้นะครับการ์ดส่วนใหญ่แล้วพวก Dragon Force จะไม่โดนทำลายไม่โดนยกนะครับผมการ์ดนี้ แล้วก็ความสามารถนี้ไม่สามารถถูกยกเลิกได้ด้วย ต่อมาครับ เมื่อเริ่มต้น Final Phase ของเรา stand การ์ดนี้ และการ์ดนี้สามารถโจมตีได้ใน Final Phase นั้น จากนั้นเราสามารถ call monster ไม้ตายจากบนมือหรือช่อง drop ของเรา 1 ใบนะครับ โดยจ่าย call cost ด้วยการ์ดนี้มี Double Attack ซึ่งการ call Impact Monster นะครับ Monster ไม้ตายเนี่ยปกติแล้วเราสามารถ call ปกติได้ 1 ครั้ง แต่การใช้ skill ของการ์ดนะครับทำให้เราได้การ call Impact Monster เพิ่มเติมโดยไม่ได้ไปเบียดเบียนการ call ปกตินะครับ Impact Monster ตัวนี้มัน call จากช่อง drop ได้ด้วยนะครับ ซึ่งเวลาเราต้นเกมเราสามารถชาร์จเจ้าไม้ตายอะลง drop ไปก่อนได้เลยนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้มัน call จาก drop ได้ด้วย เพราะฉะนั้นทำให้เราเนี่ย call จาก drop แล้วก็โจมตีได้เลย อันนี้ดีมากใส่4ใบครับ item นี้เก่งจริงๆ ต่อมาเป็นการ์ดฟาร์มกันบ้างครับผมเราใส่แฟร์แฟงดราก้อน4ใบครับ อันนี้เป็นการ์ด reprint มาเก่งนะครับผม ใบนี้มันมีความสามารถ Fair Gift เมื่อเข้ามาในสนามหากเรามีมังกรสุริยันใบอื่นในสนามนะครับผมนำการ์ดใบบนสุดของเราเข้าสู่ช่อง gauge และเราจั่ว1ใบความสามารถนี้ใช้ได้แค่ 1 ครั้งใน 1 turn ตัวมังกรสุริยันเราเนี่ยมีเต็ม deck อยู่แล้วนะทั้งเบลดราก้อนก็ดีนะครับตัวนี้เป็นไซส์1นะครับผมระวัง oversize ซึ่งเราลงพวกเบลดราก้อนไปก่อนแล้วก็ลงเจ้าแฟร์แฟงนะครับทำให้เราได้ gauge ได้จั่วได้การ์ดคืนแล้วก็ได้ gauge ฟรีนั่นเองใส่4ไปเลย ต่อมาเป็น อีกหนึ่งแบบครับ เป็นแฟร์แฟงอีกหนึ่งแบบที่ตัวนี้เก่งกว่าตัวเมื่อกี้อีกใส่4ใบนะครับ มังกรภักดีแฟร์แฟงดราก้อนใบนี้บอกว่าหากบนสนามเรามีมังกรสุริยันใบอื่นที่มีไซส์3นะครับเป็นไซส์ดั้งเดิมเนี่ยไซส์ใบนี้จะลดลง1นะครับจาก 1 เหลือ 0 แล้วก็อีกหนึ่งความสามารถที่สำคัญมากคือ เมื่อ monster มังกรสุริยันเนี่ยใบอื่นที่มีไซส์2หรือสูงกว่าเข้ามาในสนาม เราจะได้นำการ์ดใบบนสุดนะครับมาชาร์จ gauge แล้วก็ได้จั่ว1ใบความสามารถนี้นะครับผมเราสามารถใช้ได้ทั้ง main phase และ final phase phase ละ 1 ครั้ง กล่าวคือถ้าเราใน main phase เราลงไซส์2มานะครับผมตัวไซส์2มาเราก็จะได้ gauge ได้จั่ว ถ้าเกิด Final Phase เราได้ call monster ไม้ตายมาอีกทีหนึ่งเราก็จะได้ gauge ได้จั่วอีกหนึ่งทีนะครับผมอันนี้คือเก่งมากๆเลยใบนี้ก็ใส่ 4 ได้เลยนะครับผมแล้วก็มันไม่ได้จำกัดนะครับว่ามันเกิดได้กี่ตัวนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่มันอยู่ทั้งช่องกลางแล้วก็ช่องซ้ายหรือขวา การที่เรามีตัวเบลโซเลเข้ามาเนี่ยมันก็จะลดไซส์เหลือ0ทำให้เราได้ gauge ได้จั่วทั้ง 2 ใบนะครับผมพอใช้เสร็จก็สามารถเอาไปเข้า soul ดีออสได้นะครับเวลาเรา call เบลโซเลดีออสใส่4นะครับต่อมาไซส์0กันบ้างครับผมเราใส่เบลโซเลอิมเมจิน3ใบครับใบนี้จะทำให้เรามีรอบการโจมตีเพิ่มขึ้นเพราะเขาสามารถย้ายตัวเองเข้า soul ได้นะครับเวลาเขาโจมตี มาดูความสามารถนะครับเมื่อจบการต่อสู้ที่ไอ้การ์ดเนี้ยโจมตีเราสามารถนำการ์ดนี้เข้าสู่ soul monster มังกรสุริยันใบอื่นบนสนามของเราได้เห็นไหมครับเอาไว้ช่องกลางแล้วก็มุดเข้า soul ของเบลโซเลดีออสได้นั่นเองนะครับต่อมาครับอีกหนึ่งความสามารถคือ เมื่อจบการต่อสู้ของมังกรสุริยันที่มีเจ้าเนี้ยอยู่ใน soul หากคู่แข่งไม่มี monster ในช่องกลาง เราจะได้ชาร์จ gauge 1 gauge นะครับแล้วก็ได้ฟื้นฟูพลังชีวิต 1 หน่วยเกิด 1 ครั้งใน 1 turn การ์ดใบนี้ 1 ครั้งใน 1 turn ถ้ามีเจ้าเนี้ยหลาย ๆ ใบนะครับก็เกิดหลายครั้งได้นะครับผมใบละ 1 ครั้ง นับอย่างนี้นะใส่3ใบครับติดชื่อบัลโซเลด้วยนะอันนี้เก่งจริงๆ monster ใบสุดท้ายใบนี้ใส่1ใบครับผมเป็นออมนิลอดนะครับใส่ได้1ใบต่อ deck ที่ไม่ใช่ flag ของมันนะครับราชันปาดผู้เป็นอมตะเขาดอนใบนี้ก็ใส่มาเพื่อที่จะทำให้ตัวเบลโซเลดีออสของเราอึดขึ้นเพราะว่าเจ้าตัวนี้มันฟื้นตัวเองได้ทุกๆ Attack Phase เลยนะครับผมพอเข้าช่วง Attack Phase ปุ๊บเจ้าตัวนี้อยู่ใน drop เมื่อไหร่เราก็สามารถจ่าย1พลังชีวิตนะครับผมเพื่อ call เจ้าเนี้ยจาก drop เข้ามาในสนามได้แล้วก็เจ้าตัวเนี้ยมันตายแทนเพื่อนได้นั่นเองครับถ้าเกิดเห็นเพื่อนถูกการ์ดของคู่แข่งทำลายแล้วก็เอาเจ้าเนี้ยลง drop เพื่อให้ monster นั้นยังอยู่ในสนามนั่นเองนะใส่1ใบครับแล้วก็มาที่เวทมนต์กันครับเราเริ่มที่เวทมนต์ที่จะฟาร์มของกันก่อนนะครับบัดดี้ของเทพสุริยันเราไล่การ์ดไปนี้ได้ก็ต่อเมื่อมีมังกรสุริยันบนสนามเท่านั้นนะครับความสามารถคือนำการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดเรา2ใบเข้าสู่ช่อง gauge จากนั้นหากบนสนามเรามี monster ที่มีคำว่าเบลโซเลในชื่อการ์ดเราจะได้พลังชีวิต2หน่วยและจั่วการ์ด1ใบ ไล่ได้1ครั้งใน1 turn ครับผมก็บอลโซเลเราเล่นเป็นหลักอยู่แล้วนะครับหรือเจ้าเนี้ยบอลโซเลอิมเมจินนะครับไซส์0ลงเจ้านี้มาก็ใช้ได้เลยนะโอ้โหมันดีมากใส่3ใบพอครับเป็นบนใบต่อไป เป็นบัสลิงนะครับผมบัสเอ็กลิงใส่2ใบนะครับผมเงื่อนไขของการใช้คือใน turn นี้เราจะต้องสั่งการ์ดของเราโจมตี3ครั้งหรือมากกว่าเท่านั้นถึงจะไล่ได้นะครับไล่เป็นเคาน์เตอร์ทำให้เราเปิดดูการ์ดจากกอง3ใบนะครับเลือกอะไรก็ได้ที่เราเปิดนะครับ1ในนั้น1ใบขึ้นมือแล้วก็ที่เหลืออีก2ใบนะครับเข้าสู่ช่อง gauge แล้วก็จะได้ฟื้นฟูพลังชีวิต1หน่วยนะครับไล่ได้1ครั้งใน1 turn เราใส่2ใบนะครับเอาไว้คุยหาการ์ดไม้ตายนั่นเองนะครับ monster ไม้ตายก็ได้นะ ต่อไปครับการตื่นของจักรพรรดิสายฟ้าสีแดงอันนี้ใส่1ใบนะครับผมเป็นใบสำหรับการเก็บกู้ของที่อยู่ใน drop นะครับขึ้นมือนั่นเองซึ่งการเก็บกู้ของเรานะครับก็คือใน drop เนี่ยต้องมี world ต่าง3 world หรือมากกว่าซึ่งแน่นอนครับอย่างที่บอกไปนะครับของเราเนี่ยมีแค่เจ้า Dual Card นะครับมันก็3 world แล้วนะครับผมลงอยู่ใน drop ก็ทำให้ใช้ความสามารถได้เลยความสามารถนี้ก็คือชาร์จ gauge แล้วก็ได้พลังชีวิตนะครับแล้วก็ถ้า world 3หรือมากกว่าก็จะได้เก็บการ์ดจากช่อง drop ไม่เกิน1ใบขึ้นมือเอาแค่นี้พอนะครับเราทำได้เท่านี้ใส่1ใบครับใบจั่วนะครับดาบราชันผู้พิชิต release ค่า cast cost ครับจ่าย1 gauge แล้วก็จ่ายพลังชีวิต2หน่วยแล้วก็จะได้จั่วการ์ดตามจำนวน world ที่ไม่ซ้ำกันบนสนามของเราซึ่งแน่นอนเจ้านี้ก็3 world แล้วนะครับผมกรณีที่เราลงเขาดอนไปครับก็เป็น4 world จั่วสูงสุดใน deck ของเราก็คือประมาณ4ใบนั่นเองนะครับผมใบนี้ก็เร่งจั่วได้ดีมากไม่ต้องพึ่งการ์ดของคู่แข่งด้วยจั่วได้เองการ์ดกันครับใบนี้สำคัญมากซึ่งทำมาเป็นฟอยล์ด้วยนะครับของ My Turn นี่นะฮะ เราใส่ Into the Future 4 ใบครับ ใบนี้เก่งมากอย่างที่เคยรีวิวไปแล้วนะครับผมความสามารถเนี่ยมี 3 อย่างให้เลือกนะครับผมเงื่อนไขก็คือเราจะต้องถอด soul 1 ใบจากมังกรเกาะเหล็กหรือ Neo Dragon นะครับต้องถอด soul ออกซึ่งเจ้าบาโซเลดีออสนะครับมันมีเผ่า Neo Dragon ติดตัวอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น Into the Future เราใช้ได้นะครับผมง่ายมากๆแล้วก็การใช้เคาน์เตอร์เราจะได้จั่วคืนด้วยนะครับผมไม่เสียการ์ดนะครับแล้วก็เลือกใช้1อย่างครับเราจะเลือกเพิ่มค่า Critical ให้การ์ดบนสนามเรา1หน่วยก็ได้นะครับหรือ stand การ์ดบนสนามเรา1ใบก็ได้หรือจะ rest นะครับจับนอนการ์ดบนสนามคู่แข่ง1ใบก็ได้โอ้โหนี้ดีมากๆนะครับผมประโยชน์เยอะใส่4ใบไปเลยครับ อันนี้ก็จะมาจาก My Turn Z นะครับ Chase Break มีการแก้ไขเทคเรียบร้อยแล้วไม่ต้องจ่าย gauge นะครับผมเลือกใช้ได้ 1 อย่างนะครับจาก 2 อย่าง อย่างแรกคือนำเวทมนต์ของคู่แข่งบนสนามไม่เกิน 2 ใบเอาไปเรียงไว้ใต้กอง เจอพวกเวทมนต์เซตอะไรที่มันดูกวนใจเตะกลับเข้าใต้กองได้เลย แล้วก็มีเคาน์เตอร์ด้วยนะครับชี้ monster บนสนามของคู่แข่ง 1 ใบ power ลบ 2,000 แล้วก็ critical ลบ 1 จนจบ turn นะครับโดนทั้ง turn เลย ใครที่เจอพวกโจมตีที่จะมาตีบาโซเลดีออสของเราแล้วก็ลบพลัง 2,000 เนี่ยทำให้เขาตีไม่เข้าก็ทำได้นะครับผมหรือจะเจอพวกคิหนักๆตีเยอะๆทีๆนะครับลบ1คิไปทั้ง turn นี้ก็หายไปหลาย damage อยู่นะครับผมใส่1ใบโล่สามัญของ deck นี้ใส่ไปเลยครับ4ใบ Dragon Shield โล่แห่งสุดยอดมังกรสุริยัน ใบนี้ไล่ได้ก็ต่อเมื่อคู่แข่งสั่งโจมตีใน turn คู่แข่งครับแล้วก็เราไม่มี monster ในช่องกลางเท่านั้นไล่ได้เลยนะ ต่อมาครับเคาน์เตอร์ยกเลิกการโจมตีนะแค่นี้จบต่อมาครับเราจะได้ของแถมครับจากนั้นหากเรามีมังกรสุริยันอยู่จะได้จั่วหนึ่งถ้าเรามีนีโอนา กอนอยู่จะได้ gauge ครับแล้วก็ถ้ามีมังกรดำอยู่เราก็จะได้พลังชีวิต 1 หน่วยนะก็แน่นอนครับตัวเบลโซเลของเรามันมีครบทุกเผ่าพันธุ์ที่ต้องการนะครับผมเพราะฉะนั้นได้ทุกอย่างเลยได้จั่วได้ gauge ได้เลือดนะเพราะฉะนั้นใส่ใบไปเลยครับใบนี้ต่อมาเวทมนต์อีก 2 ใบครับแล้วก็ใส่ Dragon Shield โล่แห่งมังกรสุริยันอีก 2 ใบพอครับใบนี้มีเงื่อนไขนิดหน่อยนะครับผมก็คือเราต้องมีมังกรสุริยันบนสนามด้วยนะครับไล่ตอน turn แรกไม่ได้กรณีที่เรายังไม่ได้ลง monster เลยโดยคู่แข่งโจมตีมามันก็จะโดนนะครับผมเพราะฉะนั้น 2 ใบก็พอ ซึ่งใบนี้มันจะเป็นใบที่รวมเอา Dragon Shield โล่แห่งมังกรเขียวกับโล่ฟ้าเนี่ยรวมเอาไว้ในใบเดียวกัน ถ้าเรามีมังกรสุริยันเนี่ยยกเลิกการโจมตีนะครับผมแล้วก็ได้ gauge แล้วก็ได้พลังชีวิต 1 หน่วยแค่นี้เองนะครับผมนี่ก็จะเป็น deck Dragon World สายมังกรสุริยันเบลโซเลซึ่งเราให้พระเอกของเราเป็นเบลโซเลดีออสนะครับผมแล้วก็ยังมีการโจมตีควบคู่ของเจ้า item ใบนี้นะครับผมทำให้เราโจมตีได้หนักหน่วงมากๆนะครับผมก็คือ Double Attack จากเบลโซเลดีออสครับผมแล้วก็ Double Attack จาก Dragon Force นะครับผมพอ Final Phase ความสามารถนี้ก็จะทำงานครับ เด้งเจ้านี้ขึ้นมา stand นะครับแล้วก็ call Impact Monster จาก drop หรือมือก็ได้นะครับ เอามา call ทับนี่ แบบนี้แล้วเราก็จะลิงก์ตีอีกหนึ่งทีนะครับลิงก์ตีอีกหนึ่งทีก็จะได้ยิงพลังชีวิต5หน่วยแล้วก็ตีเข้าไปอีก5หน่วยนะครับผมยกเลิกไม่ได้ด้วยโอ้โหอันนี้คือท่าปิดง่ายๆก็ลองเอาไปจัดเล่นกันดูนะครับสำหรับคลิปนี้ใครดูแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามคลิปของเราต่อๆไปด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ